สวัสดีจ้าห้องยายเพ็ญพาสวยมาแล้วจ้า วันนี้ยายเพ็ญพูดภาษาโคราชบ้านเองคนเดิมเสียงเดิมจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้นะคะยายเพ็ญจะพามาทำครีม ที่แบบว่าอิงครีมหนาเนียนนุ่มแล้วก็ เย็นสบายแล้วก็ลดความ การอักเสบจากผิวที่ถูกแสงแดดมา คือเป็นไงระคายเคืองอะไรพวกนี้นะพี่น้องอิงไม่ว่าอิงไปทำงานตามไร่ตามนาตามสวนนั่งออฟฟิศ นั่งริมใต้ต้นไม้ก็มีนะคะพี่น้องจ๋าไอ้แสงที่มันเข้ามานะพี่น้องจ๋าอันนั้นก็มีผลนะทำให้หน้ามองคล้ำคือกันเด้อจะบอกไปให้ไม่ว่าทุกอย่างนะคะพี่น้องจ๋าขยันนะคะบอกคนรู้ขยันทาครีมกันแดดด้วยจ้ะนั่นแหละอย่าลืมเด้อปุเขาไว้พี่น้องปุปุหลายๆค่ะ วันนี้นะคะยายเพ็ญก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็จะบอก สั้นๆเนาะมันก็ไม่มีไม่มีหลายอย่างวันนี้ แตงนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแตงเด้อจ้ะ พี่น้องกันหนึ่งใน หนึ่งในสามแล้วกันขอใช้คำว่าหนึ่งในสามนะคะพี่น้องก็ตัดเอาไปล่างแล้วตัดตัดเลยค่ะ เสร็จแล้วขออนุญาตค่ะเสร็จแล้วก็เอาให้มันอย่างนี้แล้วก็ไปขูด ขูดให้เป็นนี่กันนี่ครับพี่น้องจ๋า แล้วก็กรอง กรองมาให้ได้ อ่ากรองอืม กรองมาให้ได้นะคะเดี๋ยวลูกโทรมา กรองมาให้ได้ประมาณสองช้อนชาค่ะพี่น้องจ๋า กรองมาให้ได้นะคะ กรองมาให้ได้ประมาณได้สองช้อนชาเฮ้ยอะไรเท่าไรก็ได้แต่เองจะใช้ประมาณสองช้อนชาค่ะพี่น้องจ๋า แตงนะคะสรรพคุณอะไรรู้ไหมจ๊ะพี่น้อง แตงด้วยค่ะเอาอิงบอกสรรพคุณก่อน สรรพคุณนะพี่น้องจ๋า พี่น้องก็รู้อยู่แตง พี่น้องสังเกตว่าเวลาเองไปเอ่ออาบแดดหรือตามตามสถานที่เอ่อ ชายทะเล เนาะ ชายทะเลไปเล่นทะเลนะพี่น้องเราสังเกตร้านพี่ๆเขาหรือว่าเจ้าของร้านนวดนะพี่น้องจ๋าร้านนวดที่ตามให้ให้โทษทีคนต่างชาติที่เขาอาบแดดอาบอะไรเสร็จแล้วพี่น้องเขาก็จะมีแตงถูกไหมคะ พี่น้องจ๋าแตงนี่นะชะลอวัย แล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้แก่ผิว แล้วก็ลดการอักเสบของผิวที่ถูกจากแสงแดด บรรเทาการอักเสบได้เป็นอย่างดีพี่น้องจ๋า นี่คือประโยชน์ของแตงนะคะน้ำแตงนะคะพี่น้องจ๋าเห็นไหมพี่น้องไปสังเกตดูว่าเวลาเองไปทะเลไปอะไรนะเขาจะแล้วเขาอาบแดดเสร็จเขาก็จะมานวดน้ำมาอะไรก็แตงกับมีดานะคะอันนี้ใช่สองช้อนชานะคะพี่น้องจ๋าจะเป็นขออนุญาตวางเลยอย่าลืมนะคะกรองเส้นแล้วก็มาใส่ตรงนี้เอาสองช้อนชา กรองเรียบร้อยจะได้สั่นเร็วนิดหนึ่ง นี่เอาวางไว้นี่เลยที่แคบพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วจะพี่น้องจ๋ามีอีกตัวหนึ่งก็คือว่านหางจระเข้สรรพคุณก็คือ คือกันบรรเทา จากการอักเสบของแสงแดดนั่นเห็นไหมคะอุ๊ยโทษที แล้วก็ลดสิวลดมัน แล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเองดา พี่น้องก็ไปดูเหมือนกันตามที่ ชายหาดชายทะเลที่พี่ๆเขาหรือเจ้าของร้านนวดเขาก็ใช้ตัวนี้ดาพี่น้องเห็นไหมเขาเอามาผสมกันหรือไม่เขาไม่จะบางทีเขาไม่ผสมกันเองไม่รู้เนาะบางทีเขาก็เอาตัวนี้ตัวนี้ต่างหากแล้วก็เซ็ตแล้วก็มาน้ำแตงเห็นไหมแต่แต่ยายเพ็ญเอามาผสมกัน ยกนะคะใช่ใช่ใช่อันนี้ด้วยนะคะเพราะว่ามันมีผลจาก ลดการ อักเสบของแสงแดดแสงแดดแสงอะไรก็ช่างพี่น้องไฟแสงอะไรก็ช่างได้หมดนะคะอันนี้นะคะสองช้อนชาคือกันค่ะพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะ ทุกอย่างนะคะพี่น้อง หนึ่งอะไรกันหนึ่งเอ่อออกมาจากไอ้เขาเรียกอะไรทำเพื่อไอ้ไปถูกกระแสงมาทั้งนั้นเลยเห็นไหม พี่น้องอย่าว่าดู อยู่เมืองนอกก็ใช่ว่านั่นเด้อค่ะถึงจะเมืองหนาวก็จริงเด้อพี่น้องน้ำร้อนน่ะเวลามันหุยนะน้องควันหุยหุยน้ำร้อนเวลาเองล้างจานนะอันนั้นก็มีส่วนเด้อทำให้เองผิวมองคล้ำได้ทำให้เองเป็นกะเป็นฝาได้เพราะว่ามันเหมือนไอนะพี่น้องไอร้อนตึ๊บเราอุ้ยก็ไม่แพ้บันเองเนาะพี่น้องเด็ดเปรี้ยงนะ ถึงจะกางร่มกับแสงกับเขามาแล้วคนไทยเองเนาะ ถูกนี่ถูกหน่อยก็ไม่ได้ปะยายเพ็ญก็คือกันด้วยจ้ะอันที่สามจ้าอันที่สามพี่น้องจ้า น้ำมะพร้าวสกัดเย็นบวกผสมกับวาสลีนที่ยายเพ็ญทำไว้ตอนนั้นนะคะ นี่ที่ทำให้ดูนะยายเพ็ญใส่กระปุกนี้ไว้เลยจ้ะนี่ พี่น้องก็รู้อยู่นะคะว่าน้ำมะพร้าวสกัดเย็นกับวาสลีนปรับผิวให้นุ่มเนียนชุ่มชื้น ให้คงความชุ่มชื้นอยู่ยาวนานดา แล้วก็ เอ่อน้ำมันมะพร้าวก็คือเขาเอาเขาก็มาทำนวดเห็นไหมนวดเวลาเองที่ไปอาบแดดก็ได้หรือมาใช้ตอนหลังอาบแดดก็ได้พี่น้องถูกแสงแดดก็ได้พี่น้องสังเกตว่าบางทีเขาใช้ผิวสวยเนาะผิวสวยเวลาเขาเอ่อนวดด้วยน้ำมันมะพร้าวนะพี่น้องแล้วเขาก็ไปอาบแดด ชาวต่างชาติเขาชอบพวกเองไม่ค่ะ แล้วที่มันไม่ได้มาดำอย่างเดียวพี่น้องปาดโอ้ไปไม่รอดค่ะนะคะพี่น้องจ้าอันนี้ยายเพ็ญก็ใส่ไป หนึ่งช้อนชานะคะพี่น้องขออนุญาตล้างอันนี้นิดหนึ่งด้วยจ้ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะพี่น้องจ้าอันนี้ก็หนึ่งแต่ไม่ต้องพูดมากค่ะเพราะว่าเวลาเองนวดเองจะได้ที่เดียวเลยพี่น้องนี่หนึ่ง ผสมเข้าไปเลย งามแท้ครีมนวดนี่ก็งามงาม แล้วพี่น้องเราผิวก็จะเนียนนุ่มแล้วก็หายระบมนะบัดอีกเรียกหายระบมเนาะผิวนะหายระบมจากแสงแดดพี่น้อง ฉันนะคนผู้ภาษาโคราชฉันเคยลืมบัตรฉันดอกพูดหาได้สรรหามาได้คำแต่ละคำนะพี่น้อง <laughs> บางทีอยู่เมืองนอกนานๆก็เอ๊ะลืมเอานึกได้ดินี่นะแล้วนะคะพี่น้องจ๋าวิตามินอีเด้อตัวสุดท้ายเกือบลืมบอกเลยนี่วิตามินอีอิงก็ต้องเอาไปใส่ได้ให้มันมีน้ำมันความชุ่มชื้นเติมความชุ่มชื้นให้แก่ผิวอิงได้แล้วแถมเขาก็ มีสารตัวหนึ่งที่ไม่ให้เสีย กันเสียนะพี่น้องสารกันบูดนะเองจะได้ไม่เสีย แล้วก็ทำให้ครีมอายุยืดยาวนานแถมผิวหน้ากระจ่างใสความนุ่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 มชุ่มชื้นฉ่ำเด้งดาอันนี้นะคะอันนี้ครึ่งเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเขา เขาว่าสุดยอดเพราะว่าหัวหัวของเขาเนาะ ครึ่งพอ โอ้ยน้อยพูด มองไม่ค่อยเห็นพี่น้องเอ้ยบางทีนะ เออนี่ได้แล้ว เห็นไหม แค่นี้เองพี่น้อง แล้วก็ โทษทีอีกทีรอบจ้ะล้างมือเช็ดมือพี่น้องเราก็คนให้เข้ากันพี่น้องเอ้ยเราจะบอกว่า นุ่มชุ่มชื้นแล้วก็สบายผิวพี่น้อง นี่ พี่น้องเวลาถูกแดดมาเด้อเวลาไปแบบว่าร้อนถึงเองจะเอาผ้าปิดผ้าอะไรก็ช่างนะมันก็อบคือกันพี่น้องไม่ใช่ไม่อบนะยิ่งโทษที่เองทำตอนนี้เองทำเอ่อเองมีมัสเนาะมัสที่ว่าเอกโคโรนาโควิดน่ะพี่น้องนั่นก็อบหนาเด้อใครว่าไม่เป็นฝ้าเบิ่งเป็นเด้อพี่น้องมันจะเป็นแถวนี้ พอเองปิดตรงนี้ใช่ไหมเองปิดอย่างนี้เสร็จแล้วมันก็ร้อนเนาะบางทีร้อนเลยเองหายใจของตัวเองได้เราก็นาร้อนบ้านเองพี่น้องตรงนี้เองอาจจะดีนิดนึงแต่ตรงเนี้ยมันจะมีกะมีฝ้าขึ้นแถมใต้ตา เห็นไหมครับพี่น้องจ๋าแล้วก็ครีมก็งามงามพี่น้องเอ้ยนี่นะนี่ พยายามคนนะพี่น้องแล้วความเขียวความเค็มเขียว <laughs> ความเหลวความข้นของมันพอดีเป๊ะพี่น้องจ๋า นะอย่าเพ่นพยายามคนให้มันเนื้อเข้ากัน งามไหมเขียวอ่อนๆเต่ง เขียวอ่อนๆเต่งพี่น้องจ๋านี่นะนี่ อ้าวเองมาทากันเลยนะคะอย่าเพ่นขออนุญาตทานิดหนึ่งค่ะ อย่าเพ่นทาตรงนี้เด้อพออย่าเพ่นอ่าทาครีมกันแดดแล้วพี่น้องแล้วก็เย็นนุ่ม นุ่มนุ่ม นุ่มมากพี่น้อง แล้วพี่น้องจ๋าจักพักหนึ่งเด้อมันจะกระชับได้เด้อ เพราะอะไรประโยชน์ของแตง ผิวจะกระชับดาเหมือนกระชับรูขุมขนนะพี่น้อง นี่ พี่น้องจ๋า ก่อนนะคะเย็นเย็น นี่ เหมาะสำหรับคนที่ผิวมันดาเด้อจะว่าไปคนผิวมันนี่เหมาะมากเพราะว่ามันมีวาสลีนก็มีแตง แล้วก็คนผิวแห้งก็เหมาะค่ะแต่ว่าคนผิวมันก็ดีคนผิวแห้งก็เหมาะมากคือกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันมี มันให้ความชุ่มชื้นแล้วมันซึมเร็วพี่น้องซึมเร็วเร็ว เนี่ยพอทาไปไม่ถึงหนึ่งนาทีพอนวดนวดไปพี่น้องหนืดเลยหนืดทันทีเลยค่ะ สูตรยายเพ็ญนะพี่น้องจ๋าต้องให้หนืดด้วยค่ะถ้าผิวจะชุ่มชื่นนะ นี่หนืดหนืดพอดีด้วยไม่หนืดแบบเหนียวเนอะนะไม่หนืดแบบอะไรหนืดพอดีเนี่ย เห็นไหม <laughs> นี่เห็นไหมพี่น้อง สูตรนี้ก็อีกสูตรหนึ่งนะคะไปถูกลมถูกฝนอะไรมาพี่น้องจ๋า อันนี้ดีนะคะแล้วพี่น้องจ๋าเก็บไว้ในตู้เย็นเด้อเพราะมันว่ามันมีของสดเนาะอันนี้ ของสดมาผสมกับของสุกเอาพูดง่ายๆเถอะ ไปแช่ในตู้เย็น มากที่สุดยายเพ็ญว่าทำนะยายเพ็ญอยากให้ทำแค่สาม ครั้งเดียวเนี่ยยายเพ็ญชอบปุกทีเดียวเนาะนวดนวดนวดให้หมดเด้อ แค่นี้นะนวดให้หมดเพราะมันก็ได้แค่ประมาณสองช้อนชาเนาะ ตอนพี่น้องล้างหน้าเซ็ตพี่น้องล้างหน้าเซ็ตล้างไรเซ็ตก็ช่างพี่น้องก็ปุไป ใครจะมาร์กก็ได้หรือใครจะไว้ไว้ตลอดเลยก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะสูตรนี้ไม่เป็นไรใครจะมาร์กทิ้งไว้เอ่อยี่สิบนาทีให้มันตึงให้มันเคร่งแล้วก็นวดไปพี่น้องนวดให้มันจนแห้งจนอะไรเสร็จแล้วก็นอนสบายสบาย แล้วก็ ล้างออกก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบให้ล้างออกก็ยาวเลยทั้งวันเลยก็ได้นะจ๊ะ ถ้าเกิดใครออกไปให้มันแห้งก่อนนะคะแล้วก็เสร็จแล้วครีมกันแดดตาม นะเห็นไหมเพราะว่าสองตัวมันเนี่ยบางทีไอ้แค่ตัว อะโลเวราเจลก็แต่งเขาก็ พี่น้องอยู่แล้วเกิดน้ำมันมะพร้าวเขาก็ช่วยอยู่แล้วเวลาจะไปถูกแดดอาบแดดนะพี่น้องจ๋า ใช่ได้ก่อนไปอาบแดดก็หลังอาบแดดได้ทั้งสองกรณีด้วยพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋านี่เห็นไหม นุ่ม ชุ่มดีใช่ไหม ไม่ วิพี่น้องจ๋านะคะนะคะงั้นก็ขอบคุณนะคะลองไปทำดูกันด้วยค่ะเพราะว่าบ้านเองเดี๋ยวนี้เนาะแดดเนาะใกล้ถึงเอ่อ ถึงมันจะใกล้เอ่อหน้าหนาวก็ช่างบ้านเองก็ร้อนอยู่ดีเมืองนอกคือกันพี่น้องแดดเปรี้ยงวันนั้นเดี๋ยวเพ่นไป ไอ้นั่นมานะไอ้เรือมาคือกันเองเอาแต่ครั้งนี้เองจะก็เป็นโรคอะไรดอกผิวไม่สม่ำเสมอคือกันไซส์แต่ครั้งนึงครั้งนี้ก็ไซส์หน่อยๆก็ไม่เป็นไรค่ะขยันอย่างเดียวเนาะ เอานะคะงั้นแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องจ๋าก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาให้ความสำคัญของช่องยายเพ็ญขอบคุณที่คนกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกคนขอบคุณที่แชร์ให้ดานะคะขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ถ้าตอบช้าตอบเร็วไม่ว่ากันเนอกบางทีก็มองไม่เห็นนะคะเวลากับพิษกันดาบางทีนะคะไม่ว่าคนที่อยู่เมืองไทยถ้าคนอยู่ยุโรปบางคนก็อยู่อะไรนะอยู่ฮ่องกงก็มีอุ้ยขอบคุณนะคะนะเห็นไหม แฟนคลับยายเพ็ญมีหลายเด้อหลายประเทศประเทศไทยเองดานอร์เวย์ก็มีค่ะ นะคะขอบคุณนะคะพูดผิดพูดถูกขอโทษขออภัยเคารพสิทธิ์เหมือนเดิมขอให้สวยวันสวยคืนเราจะสวยไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยอย่าลืมทาเพศตัวไหนตัวหนึ่ง ก็ อย่าเพิ่งทำแต่ว่าไปทำคลิปอื่นไปดูคลิปอื่นอีกนะคะสวัสดีค่ะ